สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาสเต็กนะครับ ก็ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเตาสเต็กนะครับสองประเภทนะครับ ก็คือแบบหัวเตาอินฟราเรดนะครับ อยู่ด้านขวามือ และเป็นแบบไฟกระบอกนะครับ ก็คือเป็นกระบอกเหล็กนะครับ แล้วก็เจาะรูแล้วก็ปล่อยแก๊สได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไฟกระบอกนะครับ ข้างล่างนะครับ จะมีอยู่สอง สองกระบอกนะฮะมาดูความต่างกันนิดนึงนะครับ ว่าสองตัวนี้ต่างกันยังไงบ้างนะครับนะครับเออฝั่งนี้นะครับ หัวเตาอินฟราเรดนะครับ จะหงายขึ้นนะครับ เวลาจุดเนี่ยก็คือมี spark อัตโนมัติอยู่ด้านขวามือนะครับ บริเวณนี้บิดแล้วติดได้เลย จะร้อนไวมากนะครับ ตัวนี้ ท่านสามารถบิดเปิดเสร็จแล้วรีไปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะร้อนเร็วมากนะครับสแตนเลสทั้งตัวส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นเตาที่ทำจากเหล็กนะครับ เตาจากเหล็ก ก็ควบคุมไฟโดยวาล์วตัวสีแดงๆตัวนี้นะครับนี่นะครับ หมุนได้ อันนี้คือไฟกระบอกที่หนึ่งนะครับ ไฟกระบอกที่สองนะครับ เรื่องการกระจายความร้อนนะครับ เหล็กทำได้ดีกว่า แต่มีข้อเสียคือ เขามีความหนาและหนัก จะร้อนช้ากว่าสแตนเลสนะครับ สแตนเลสจะร้อนเร็วกว่า ฝั่งนี้ข้อเสียอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่มีใครพูดถึงนะครับ แต่เราจะบอกให้ฟังนะครับ ก็คือถ้าใช้ไปนานๆนะครับ ตัวนี้อาจจะมีเขม่าเกาะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าท่านปรับไฟไม่ถูกต้องนะครับ จุดที่ปรับไฟปรับอากาศตรงนี้นะครับ ก็พยายามให้เป็นไฟสีฟ้านะครับ อย่าให้เป็นไฟสีส้มนะครับ หมุนตัวนี้นะครับ เพื่อปรับอากาศให้เข้ามากน้อยนะครับส่วนสแตนเลสเนี่ยไม่ต้องปรับบิดไฟติดใช้ได้เลยนะครับ เผาไม่สะอาดมากนะครับ ร้อนเร็วมากนะครับ ประหยัดแก๊สกว่าเยอะนะครับ น้ำหนักเบากว่าเยอะนะครับ ฝั่งนี้ข้อดีคือกระจายความร้อนดี แต่มีเขม่าอยู่ด้านล่างนะครับ ได้อย่างเสียอย่างนะครับ สะดวกใช้แบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ ฝั่งนี้อินฟราเรด ฝั่งนี้ไฟแบบกระบอกฝั่งนี้จุดอัตโนมัติบิดแล้วไฟติดเลยนะครับ ฝั่งนี้ต้องใช้ปืนยิงแก๊สจุดเองนะครับนะครับ ระบบไม่ซับซ้อนเลยฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นระบบหัวเตาแก๊สอินฟราเรดนะครับ ราคาฝั่งนี้จะสูงกว่านะครับ ฝั่งนี้จะต่ำกว่า เทคโนโลยีฝั่งนี้สูงกว่า ฝั่งนี้จะต่ำกว่านะครับ นี่ธรรมดามากเลยนะครับ แค่กระบอกเหล็กเจาะรูนะครับ เป็นงานไทยประดิษฐ์นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ อะไหล่มีทั้งคู่นะครับ มีทั้งคู่ทั้งฝั่งอินฟราเรดแล้วก็ฝั่งเตาธรรมดา นะครับ ขนาด ฝั่งนี้มีเลือกขนาดเดียวนะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว ส่วนฝั่งนี้นะครับมีหลายขนาดมากนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบ นิ้วนะครับ ใหญ่มากนะครับ น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้เนี่ย ผมตีไว้ว่าประมาณสัก สิบห้า กิโลนะครับ แต่ฝั่งนี้ แค่แผ่นเหล็กแผ่นเดียวด้านบนนี้นะครับ ยังไม่รวมขานะครับ สิบเจ็ด กิโลนะครับ แค่แผ่นเหล็กข้างบนกระทะเนี่ยนะครับ สิบเจ็ด กิโลนะครับ ขาอีกน่าจะประมาณ ห้า กิโลนะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับ ยี่สิบ กว่ากิโลครับตัวนี้ นะครับ นี่คือข้อดีข้อเสียระหว่างเตาสเต็กสองประเภทนี้นะครับ ก็เคยใช้แบบไหนชอบแบบไหนเลือกได้นะครับ ผมให้ข้อเท็จจริงไว้เลือกแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ